สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 725 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 9 ค่ะ เดือนมกราคม พ.ศ. 2569 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 25 รายการค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ เบอร์1จ้ะ เบอร์1เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อออกสีขาวค่ะพี่ค่ะ สีขาวงาช้างนะคะ รายการที่1จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2หลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่น1จ้ะ เทวดาเล่นดินนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลจ้ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นสมเด็จเก่าจากสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลช็อกโกแลตจ้ะ รายการที่4นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5หลวงปู่เนื่องจ้ะ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะคะ มีต่อโค้ดตรงหน้าอกนะคะ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีจากปี 2511 นะคะ รายการที่5จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6 ครูบาศรีวิชัยนะคะ ครูบาศรีวิชัย รายการที่6จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆขารายการที่7ค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8หลวงพ่อกวยจ้ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปี 2521 ค่ะ หลวงพ่อกวยรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 จ้ะรายการที่ 9 พระขุนแผนพิมพ์ใบพุทรานะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ขารายการที่ 9 นะคะ พระขุนแผนพิมพ์ใบพุทราจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเต่าหลวงพ่อเงินจ้ะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ 10 ค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ 11 นะคะ 11 เป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชนะคะ มั่นในธรรมลาภผลภูลทวีนะคะ พระพุทธชินราชรายการที่ 11 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 นะคะ 12 หลวงปู่ผ่านค่ะ เหรียญผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านวัดป่าปุญญาปทีปนะคะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ หลวงปู่ผ่านวัดป่าปุญญาปทีปสกลนครนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ 13 เป็นพระกริ่งถือดอกบัวนะคะ ฐานสูงค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเนื้อสำริดจ้ะ พระกริ่งถือดอกบัวนะคะ รายการที่ 13 จ้ะ ฐานสูงค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เก่าสวยจ้ะ รายการที่ 13 นะคะ พระกริ่งจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ 14 หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ ปี 2469 จ้ะ มีลงรักปิดทองด้านหน้านะคะ เหรียญสภาพเก่าจ้ะ มีเลี่ยมเก็บขอบข้างนะคะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดจ้ะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 15 เป็นเหรียญหล่อใบขี้เหล็กหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 15 จ้ะ เป็นเหรียญหล่อใบขี้เหล็กหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะ รายการที่ 16 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 นะคะ 17 เป็นพระถ้ำเสือนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ วัดเขาดีสลักนะคะ หลวงพ่อ วัดถ้ำเสือจ้ะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 นะคะ 18 เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมจ้ะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ ไม่ได้เลี่ยมนะคะ เหรียญนี้ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ วัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ 19 จ้ะ 200 บาทค่ะพี่ๆค่ะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ ถ้ารับ 2 รายการ 300 บาทจ้ะ น้องสุภาจะส่งฟรีนะคะ ไม่บวกค่าส่งเพิ่มจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ 20 หลวงปู่แสนค่ะ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะศรีสะเกษจ้ะ แสนมั่งมีนะคะ รวยเงินรวยทองแสนมั่งมีจ้ะ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 21 ค่ะ 21 รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานบัวจ้ะ รายการที่ 21 นะคะ 21 จ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานบัวจ้ะ รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่ 22 นะคะ 22 เป็นพระปรุหนังหลวงพ่อโหน่งจ้ะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆค่ะ พระปรุหนังหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะคะ เนื้อดินค่ะ รายการที่ 22 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 23 ค่ะ 23 เป็นพระพุทธรูปเชียงแสนนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เป็นน่าจะเป็นเนื้อชินนะคะ รายการที่ 23 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 ค่ะ 24 พระคงลำพูนจ้ะ มีเลี่ยมเก็บขอบข้างนะคะ พระคงรายการที่ 24 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 25 ค่ะ 25 เป็นพระผงรูปเหมือนค่ะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่ 25 ค่ะพี่ๆขา จ้ะ200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะ จ้ะโอเคค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ครบแล้วจ้ะทั้ง25รายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ